นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ด้วยนั่งด้วย
นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้ เอากอดกอดเอวกันกอดเอวกัน
พอด
กอดเอวีกันกอดเอว
พี่มา
เพิ่งไอ้นั่นค่ะ
กอดเอวกัน
เอ๊ะขอเจ๊
เออ ไปแล้วเราจะไปแล้วนะวืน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 
กอดเอวกันเลย พี่มาเร็ว พี่มาเร็ว
ไปไป
พี่พี่นิรันดร์มาเร็ว
ไปแล้วไปแล้วรถรถเลี้ยวซ้ายทางตรงทางเลี้ยวขวา
สวัสดีค่ะ ตกแล้ว
เดี๋ยวเดา
ทางตรง
ตกแล้ว
โอ้ ยรถล่มแล้ว โอ้ย โอ้
โอ้
ย โอ้ย
สวัสดีคุณชาสวัสดีค่ะ
เอาขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ ขึ้นรถเร็ว
พี่มาที่
อีหลานอนหัวตะตื่นจ้าอีหลาไปเที่ยวมาอีหลานอนหลับมาน้ำรถหัวตะ
มาเด้ อ เอานั่งไว้จับไว้ก่อน
นั่งไหน
ตื่น
จับไว้จับไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ เออ เอารถไปแล้วนะวืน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 
ทั้งวันอีหลานอนบ่ายสาม
ตึมโอ้ย
ขึ้นรถหลับเลยอีหลาไปเที่ยวมื่อนี่
ตึ๊บ
คุณยาย คุณยายซีนวลนี่หลาไปเที่ยวมื่อนี่
ตึ๊บ ตึ๊บ พ่อ
ไหนมาลองใส่ดูใส่ไหม
เมารถแล้ว เมารถแล้ว
สามพี่น้องปุริสายเด้พี่น้องกัน
อ่ะอ่ะขึ้น
อีหยังกับวิแต่จวงสุดท้ายเอาแนวกินก็ไปให้จวง
มานั่งลงอ่ะนั่งรถจะไปแล้วนะจับแน่นๆ ไปไปวืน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 
กลับมา งวดนี้คุ้มค่าเลยได้ไปเที่ยวสยามพารากอน
โอ้ ยรถล้มแล้วรถจะล้มแล้ว โอ้ยล้มล้ม
ป้าบิวบอกว่า เอ้ยป้ายุ้ยว่าถ้าใครไม่ได้ไปมากรุงเทพถ้าไม่พารากอนไม่ใช่มากรุงเทพมันว่า
เอารถจะล้ม โอ้ยรถจะล้มแล้ว
กะอีหลีได้ใจกลางเมืองเลย
โอ้ย
เห็นอีหยังตึกสวยงามมากมาย สวัสดีคุณยาย สวัสดีค่ะ
โอ้ยรถล้ม
น่ารักจ้า
รถล้มแล้วไหวรถล้มแล้ว
ทุกคนต่างมองดูที่สองเด็กน้อย
เหนื่อยไหม
กินเลย
ตอนนี้วันนี้ว่าในไรนะก็เลยคือพอเอาว่า
น้องก็จะไปด้วยด้วยนี่ น้องกอดเอวหน่อยนะ
ก็ว่าในไรเนี่ยตอนนี้สนับดาวมาแล้วห้าสิบดวงว้าว
น้องกอดเอวหน่อยนะ
ดาวห้าร้อยสองดวงขอบคุณค่ะ
ตึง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 
ขอบคุณค่ะ
ตึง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 
เหม็นยา
ตึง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 
นะ
เหม็นยายาเหม็นเหม็น
จี
เอายาเหม็น
เอาอย่ามิน
น้องกอดเอวบอกน้องกอดเอวไว้
น้องเกิดเจ๊ไหม
อืม
กอดเอวไว้นะ บอกน้องกอดเอวไว้
เงียบประสานพอเพิ่นว่าพอเพิ่นลงคลิปว่าไปสายเบิด
กดไปไว้
มิดซีวีอยู่เฮียน
กอดกอดไว้เออกอดเอวไว้กอดเอวไว้เออนะเอาขึ้นขึ้น
สิล่ะก็เสียงแก้วแก้วแก้ว
ขึ้นกอดไว้กอดเอวไว้เออ
มีชีวิตชีวาคืออย่างนี้
เอากอดกันไว้เออกอดกันไว้เอารถจะไปแล้วนะ
สวัสดีค่ะ
วืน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 โอ้ยรถรถล้มเร็ว
คุณอะไรนะเมื่อกี้นี่คุณเจตติน่าหรือเปล่า
ตื่น
ยายหรือเปล่านะ
น้องตกรถแล้วนั่น
ไปเที่ยวสนุกไหมคะสนุกค่ะหลับแป๋เลยโอ้คุณไปเห็นป่าเห็นห้องว่าสันพี่น้องเอ้ย
เอาน้องไปหาหมอเลย บอกน้องไปพาไปน้องไปหาหมอเลย
หาหมอ เลย
ยาไปน้ำมือนี่ยาบ่ไหวแท้
ไป
หาหมอ
เขาแลนเร็วเขาไป บักแข็งแรงเนาะ
นั่นคุณหมออยู่โน่นคุณหมออยู่โน่นนะคุณย่าน่ะคุณหมอน่ะ
พุ่งเพิ่นก็บอกว่าโอ้ยระวังนะระวังนะระวังหยังมัน
รักษาโรค
เจ๊แจม
จ๋า
ปวดท้อง
ใครปวดท้องอ่ะลูก
มาให้ย่าเป่าให้
อืมปวดท้อง
โอ้น้องปวดท้อง
หายแล้วไปเอา
ว้าวส่งดาวหนึ่งร้อยดวงป้าน
ปวดท้องเหรอ เอาน้องอยู่นอนอยู่นี่โอเค
ขอบคุณมากนะคะ
เออ
โอ้ย
เอาฟอน
ไม่ไหวนะน่ะ
น้องสา
เอออะไรล่ะลูกอืมพี่เจ็บไหมไปถามพี่ซิไปถามหนูนึกว่าหนูเจ็บ มามามาไหนหนูยายเป่าโอ้โหใส่พี่นิรันดร์กระโดดใส่พี่นิรันดร์พี่พลอยเป่าให้พี่นิรันดร์หน่อย เป่าให้หน่อย